มาครับมาดูกันว่าวันที่สิบห้ามีอะไรกันบ้างครับผมวันที่สิบห้า วันที่สิบห้าทับ สามทับหกแปดสิบห้าทับสามทับหกแปดครับผมลาวสตาร์หน่อยทั่วไปหน่อยสามัคคีลาวสามัคคีลาวพัฒนา มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ เมื่อคืนนี้ตอนหัวค่ำอาจารย์ฝันว่าครับ ฝันว่า ไปที่วัด บ้านครับ ไปนั่งอยู่ที่มีเวทีหมอลำเก่าแก่ครับ เวทีหมอลำตั้งแต่คนรุ่นเก่าๆสร้างไว้แต่ ตอนนี้รื้อหมดแล้วครับ เป็นเวทีหมอลำเก่าๆนะครับเราเป็นเฮ็ดไว้ครับ แล้วก็มีถาด คนโบราณครับ ผมถามมือเช้าก็ว่าเขาเจ้าก็ว่า มีอยู่ครับถาดนั้นมีอีหลีครับ ถาดนั้นมีจริงๆครับ คนโบราณครับ แต่งชุดเหมือนกับขอโทษขออภัยครับขอโทษขออภัยครับเด้อแต่งชุดกับเหมือนกับย่าโมครับ เออแต่งชุดกับเหมือนกับย่าโมเราใส่เสเบืองรัด อกครับ เออใส่ทรงกระเบนครับ เรียกผมเข้าไปหาครับ นั่งอยู่ที่ หลังเวทีแต่เป็นหลังเวทีรุ่นเก่าๆนะครับ ไม่ใช่รุ่นทุกวันนี้ เรียกผมเข้าไปมานี่มานี่ผมเข้าไปผมเลยเดินเข้าไปหาถามผมว่า อาจารย์อาจารย์อายุเท่าไหร่ ผมบอกว่าห้าสิบห้า ผมบอกว่าห้าสิบห้าแล้วอันแม่ออกได้เท่าไหร่อายุไม่ออกเท่าไหร่ผมก็เลยถามคืน แม่ออกคนนั้นตอบผมว่า หลักสามเขาบอกว่าอย่างนั้นครับเขาบอกว่าหลักสามครับโอ้ครับงามอยู่ด้วยครับเด้อ อ่ะโยมคนนั้นตอบผมว่าหลักสามครับ คิดบ้างดีนะครับเด้อ อันนี้เป็นรายวันครับอันนี้เป็นรายวันนะครับด้วยอันนี้ผมบอกเรื่องความฝันสู่ฟังครับเพื่อนำไปพิจารณาครับ พูดความฝันสู่ฟังเพื่อนำไปพิจารณาอันนี้เป็นรายวันห้าน้อยทั่วไปครับวันที่สิบห้าครับวันที่สิบห้า ทับเก้า วันที่สิบห้าทับสามทับหกแปดครับ ทับสามทับหกแปดฮานอยทั่วไปครับ เก้าสี่สี่ห้าเก้าสี่สี่ห้าสี่ห้าเก้าสี่เก้าห้าครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเอา มึงนี่ต่อไปครับอืม ก็ฝันดีนะครับฝันดีครับ ผมว่าผมอายุห้าสิบห้าปีแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นว่าห้าสิบห้าว่าสันครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปรัฐบาลให้ตั้งหากอยู่นะครับ เอ๊ะจังน้อยก่อนครับอันนี้ไปกันเนาะ นี่นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ วันที่สิบห้าทับสามทับหกแปดฮานอยทั่วไปฮานอยทั่วไปครับอ่านอ่านตามนี้นะครับ ห้าหกสามหกสามห้าหกห้าสามห้าหกสามห้าหกห้าสามครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับห้าหกสามห้าหกห้าสามครับผม ห้าหกสามห้าหกห้าสามครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่สิบ หก วันที่สิบห้าครับผมวันที่สิบห้านะครับเหมือนอื่นครับ อ่าส่วนวันที่สิบหกต่อไปนี้ครับ ส่วนวันที่สิบหกต่อไปนี้ครับอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับจอจันเข้ามาครับ ฝันความฝันความฝันห้อมเข้ามานะครับเนาะ ฝันเห็นผู้หญิงแต่งสุดไทยครับอ่าสุดไทยครับ อืม แต่งสุดไทยนั่งอยู่ ธาตุครับนั่งอยู่ธาตุครับนั่งอยู่ธาตุอีหลีนี่ครับ เออนั่งอยู่ธาตุครับเลยถามผมมา เย็นผมเข้าไปถามครับ ว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่ พระอาจารย์อายุเท่าไหร่น้อเจ้าค่ะผมเลยว่าอายุอาจารย์ได้ห้าสิบห้า ผมก็เลยว่าส่วนอายุไม่ออกละเท่าไหร่ แม่ออกเพิ่นผู้นั้นเพิ่นก็เลยว่า อายุเพิ่นได้ หลักสามมาสั่นเพิ่นว่าครับได้หลักสามมาสั่นโอ้ครับบาดฟังมึงนะครับเด้อ ฟังมึงนะโยมพ่อโยมแม่อันนี้เป็น รายวันทั่วไปครับอืมฮานอยทั่วไปครับเดี๋ยวลาวพัฒนาแกงที่หลังนะครับเนาะ ฟังมึงครับลาวพัฒนาที่แกงที่หลังครับเด้อมีบ่มีเนาะ ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์สามครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ครับดูเป็นเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความ สนุกสนานดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับเด้อเอา ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับผม เอาหยับง่ายสายสวยครับศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์สามครับศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์สาม เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ไปครับ เดี๋ยวสิลำเลียงรัฐบาลให้ดูโค้งสุดท้ายมือใดก็ได้เนาะครับเนาะใกล้ๆก่อน โอ้ฝันดีแล้วครับเนาะเนี่ยห้าสามมันมาอยู่นี่แล้วครับ ห้าสามเอา นี่จะมาไว้แท้ วันที่สิบหก วันที่สิบหก ห้าห้าหนึ่ง ครับวันที่สิบหกตัวนี้เห็นไปเนาะครับเบิ่งเบิ่งย้อนหลังมาอีกก็ได้นะครับเนาะ สิบหกอดงนาเพลินเห็นไหมครับโอ้ก็ดีเห็นแล้วเนาะครับเนาะ สิบหกอดงนาเพลินครับห้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้า สองหก ครับตัวกันสองหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ห้าหกครับผม อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยเด้อครับเด้อเอา พิจารณาครับ โอ้ยเห็นเรียกแล้วเนาะ งานก็ไปครับ ในวงละนิดละหน่อยไปชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับเอออย่าลืมนะเด้ออ่ะ เดี๋ยวเนาะ เราไปดูวันที่สิบ เจ็ดกันบ้างครับว่ามีอะไรครับ สิบเจ็ดครับ คอยเบิ่งคอยแง่งกันไปนะครับเนาะ ว่าที่เศร้าแล้วล่ะครับ บ่ได้ขายอย่างเลยครับหัวอาหารแมวก็บ่ได้ว่าที่เศร้าแล้วครับ อันนี้ผู้ขอมาครับโทรมาสามเทียสี่เทียครับ อืมแต่ก็อาจจะเศร้าคือว่าแหละครับเนาะเออ ดูซื่อๆดีก็ผมว่าเนาะ เกียรติสามห้าสามห้าเกียรติสามเกียรติห้าครับผมเกียรติสามห้าเกียรติสามเกียรติห้าอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อืมเกียรติสามห้าสามห้าเกียรติสามเกียรติห้าผมตัวกันแปดห้า เจ็ดแปดหนึ่งห้าครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ เออตามแนวความฝันอาจารย์น้ำกันได้ครับ เออผู้หญิงบอกว่าหลักสามครับ มักรัฐบาลก็ไปรัฐบาลน้ำได้คือกันนะครับเด้อ ก็ได้ว่าครับเพราะว่าอาจารย์กับฟันทั้งสั้นอีหลีครับ เนาะ เออ นี่ครับวันที่สิบเจ็ดครับ นิดนึงครับ นี่นะครับอ้าววันที่สิบเจ็ดมาอีกแล้วครับชอบก็จัดขาดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ สิบเจ็ดมาอีกแล้วครับ หนึ่งแปดสองแปดสองหนึ่งแปดหนึ่งสองครับสามสองเจ็ดสามห้าเจ็ดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ เลยนะครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันคือว่านะครับ มา เลยนะครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความ สนุกสนานครับ อย่าลืมนะครับ นะครับ นี่นะครับเออเอา ไปครับไปครับมันมันวันที่สิบเจ็ดอีกบ่ครับโอ้แปดแล้วครับเอา สิบเจ็ดอยู่ไหนเนาะนะครับสิบเจ็ดมีสองเทียบครับโอ้ เอาครับย้อนขึ้นไปดูครับ เดี๋ยวดูดูย้อนขึ้นมาเบิ่งวันที่สิบสี่จักนิดนึงก็ได้นะครับเนาะบ่เป็นหยังครับเอา นี่นะครับย้อนขึ้นมาเบิ่งวันที่สิบสี่จักนิดนึงก็ได้ครับสอบก็จัดขัดเข่าผ่านนะครับวันที่สิบสี่ครับ ห้าสามเจ็ดสามเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดครับผมลาวพัฒนาลาวพัฒนาเย็นนี้ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยเลยครับ เออนะครับเออเอา แปดหนึ่ง สองสาม สองหนึ่ง แปดห้าครับผมนี่แหละครับเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเอาไปครับ ขึ้นมาอีกครับวันที่สิบสี่มาแรงมาแรงครับ ไปทันมาเนาะนี่ครับโหลดทันมาเนาะครับ ถ้าโหลดทันก็ได้ดูถ้าโหลดไม่ทันผมบอดีดูนะครับเนาะ ช่วยเหลืออาหารน้องแมวด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าที่เศร้าแหละครับ อ่ะมี เอฟ ซี มันขอร้องมาครับว่าต้องเศร้าอาจารย์ แต่ว่าไม่ยอมช่วยเลยครับสีตุนน้องแมวน้องหมาครับ